สุดยอด ว้าว ที่นี่สวนผึ้งครับ ราชบุรีครับ ตัวนี้ก็เป็นฐานปฏิบัติการโป่งแห้งสองนะครับหรือที่ว่าฐานสองสามก็เส้นทางอาจจะไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับ จุดชมวิวตัวนี้ก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จาก ท่านผู้การนะครับนะที่มาประจำการอยู่ที่ฐานสองนี้นะครับ ให้เราขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศ โดยรวมที่ฐานนี้นะครับ สวยงามมากครับ โสร่งออนทัวร์ครับมากับพี่ๆบูรพาออฟโรดนะครับ นะ ดูบรรยากาศครับวิวสวยครับ สวยมากเลย เดี๋ยวรอบหน้าต้องขออนุญาตมากางเต็นท์กับพี่ๆเขานะ สวยงามมากครับนี่แค่ฐานสองนะ ถ้าฐานสามนี้รับรองได้เลย บรรยากาศหลักล้านครับวิวหลักล้านเหมือนกัน
ฝั่งนี้ฝั่งเราบ้างฝั่งเขาบ้าง ได้ นี้ให้ ได้อย่างมอไซค์เนี่ยอย่างเขาลูกเนี่ยเขาหญ้าเนี่ยหญ้าหญ้าคานะครับเนี่ยเข้าไปนี่ท่วมหัวนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นหญ้า แต่ตอนนี้ก็มีข้อตกลงกันในการที่วางกลับมาอะไรมันข้อตกลงกันอยู่ห้าม ครับตอนนี้ ลาดตระเวนของมัน มันจะมีฐานกระสุนของเขาอยู่ทางนู้นมันก็เดินปุ๊บพอมันเดินกลับมามันจะเดินตามเส้นทางครับ เคนยูดักระเบิด ทหารไทยก็ลงไปลาดบอกไว้อยู่ว่าห้ามไปเกิน ที่ปากเครื่องปั๊มน้ำ
เดือนไปก็ต้องเอาเครื่องตรวจวัตถุ
น้ำซับ แล้วก็
แล้วเราไปรถนี่ไม่เกินใช่ไหม ล้อหายนะอาจารย์
ปิ้นเลย
เพราะว่าอย่างฐานเอา แรงงานเขามาเนาะ
นั่นครับ แม่นส่วนมากจะเค
เคียนยูเขามาว่าเหตุ
เอ็น ยู เนี่ย คือเล่าเห็นปะ คนไอ้ที่ว่าเป็น พวกตม
เพราะว่าเบิ่งว่าเคยูเด็กงบประมาณเดี๋ยวเงินจากไหนตั้งที่เฮาประกาศ
ผู้ได้สนับสนุนเนาะ
แต่ทั้งที่เฮาประกาศว่าช่องทางที่พม่านี่สามารถเข้ามาที่ถูกต้องได้ช่องทางจังหวัดตากกับช่องทางไอ้ระนองสองช่องทางไปขึ้นทะเบียนที่ขึ้นมาทำงานในประเทศไทยแต่
ที่เอาเข้ามาเข้ามาเนาะข่าวดัง
นี่เมืองกาญนี่เขา
แล้วใคร สอบสวนสืบสวนไปก่อน
โอ้ เมืองกาญนี่เขาหลายครับเมืองกาญ
อืม
เฮ้ยตรงนี้สวยว่ะ
เนาะ
เอาเอาไปถ่ายข้างนอกรบกวน แต่ส่วนใหญ่ก็ใส่เป็น music แทนใช่ไหมบอง
ใช่
มันก็อย่างเงี้ยเลียวปล่อยเลียวไปเลย
เออ
อย่างเงี้ยดีเพราะว่าคนชอบดูเลียว ไม่อยากเอาดนตรีมายกเว้นแต่
ใช่
ไปในสถานที่ที่มีการเปิดเพลงลิขสิทธิ์อย่างเงี้ยเขาถึงจะเอาดนตรี
ใช่
มาลงครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยปล่อยเลียวดีที่สุดคนชอบดู เขาไม่อยากฟังเพลงอะไรมากมาย
Adventure ดี
โดยภูคาเลยนะเนี่ย
เนี่ยอีกนิดนึง
เอาอยู่ครับ
ว้าว สุดยอดสุดยอด ลงแล้วครับผมลงแล้วครับ
อันนี้เราขึ้นดอยเหมิงเลยนะครับผม
ข้างหน้าเป็นทางที่ลาดชันอยู่นะ
จอดรถจอดรถไว้ข้างล่างก่อนก็ได้ครับ เดินขึ้นไปดูก่อนก็ได้ครับ ว่าจะจอดยังไง ค้างนะครับ
ไม่ อันนี้คือถ่ายวิดีโอไว้ค่ะ
เนาะถ้าค้างก็ ช้าคงดีกว่านี้
ยอดครับหายเหนื่อยเลยครับ ภารกิจขนหินของบูรพาวันนี้ครับ ขยับหินออกจากเส้นทางของ เจ้าหน้าที่ทหารนะครับนะที่ขึ้นมาประจำ เวรยามที่นี่นะครับนะ เพื่อรักษาอธิปไตยให้กับคนไทยทั้งประเทศครับผมวันนี้ภารกิจบูรพาราบรื่นครับปรบมือให้บูรพาหน่อยครับ สุดยอดครับวันนี้ ยอดเยี่ยมมากเลย
ไป
จะเดินลงหรือว่ายังไง
เดินลง
วันนี้ภารกิจบูรพาครับ หายเหนื่อยครับ ครับภารกิจที่เราไม่ได้ วางแผนไว้ล่วงหน้านะครับนะเป็นความประสงค์ของพี่ๆเจ้าหน้าที่ตชดนะครับ นะที่อยากจะให้เรามาช่วย ย้ายเคลื่อนย้ายหินขนาดใหญ่นะครับเพราะว่าใช้วินประมาณสี่คันนะครับ
เอาครับ วันนี้ชัยสิทธิ์มาทำอะไรครับที่นี่ครับ
วันนี้ทำปรุงเมนูครับผม
เมนูอะไรครับเนี่ย
เมนูเป็น ยาที่แก้อาการปวดเมื่อยจากการขนหินวันนี้ครับ
ขนหิน
ครับผม
หม้ออะไรทำไมดำ
อันนี้เป็นหม้อ
หม้อชงกาแฟใช่ไหม
เราต้มน้ำสมุนไพรครับชงกาแฟครับผม
ต้มหมา แก้หนาว
ยอด
น้ำน้ำมักชงอะไรครับเนี่ยโอวัลตินหรืออะไรครับ
กาแฟกาแฟ
หม้อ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  กินกาแฟนะมามาตั้งไกลมากินกาแฟ
มากินกาแฟ
กาแฟ
มากินกาแฟเซเว่น
กาแฟเซเว่นครับมาแวะกินกาแฟเซเว่นครับ ดูมีดนะครับ ดูมีดมีด
ดูช้อนคนก่อนดีกว่า ดูช้อนคนก่อนดีกว่า นี่ช้อนคนนี่ช้อนคน
ไปดูในเพจเขาสวรรค์
พี่เขาแนะนำมาว่าจะต้องใช้แบบนี้สูตรก็เป็นที่นี่แบบนี้
จุดจุดจุดนั้นใช่ไหมครับ
น้าโอ้รับเรื่องดีไหมครับน้าโอ้
ยอดครับ
ยอดไหมคุ้มคุ้มกับการย้ายหิน
คุ้มกับการย้ายหินกับการที่จะยอมเสียวินนะ
จากเมื่อไหร่ครับ
ใกล้ๆครับ
จะมานอนกับ
มาดิฟครับผม
ไหมครับเนี่ย
มามามา
มาครับมาครับหัวหน้าโก้เตรียม
กาแฟครับ
เดี๋ยวเอา เก้ง เจ๊งอิง
นี่เป็นครั้งแรกที่มีรถยนต์ขึ้นมาถึงนี่
เป็น
นับตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่ครับก็ถือว่าตั้งแต่ตั้งแต่หินลง
ก็
ตั้งแต่หินลง
ว่ารอแมคโครมากี่วันไม่รู้นะที่บอกว่า
หันหน้านี้นิดดิเออเออโอเค
บุรพา
ชนบิดเลยครับ
บุรพาไม่มีลาก่อนครับ เดี๋ยวจะมาอีก นี่ยังก้นเขาตา
นี่ถ้าชุดชุดนั้นมาชุดเรามาเต็มๆนี่แม่งสนุกเลยอะ
สนุกเลย
เดี๋ยวต้องถ่ายไปอวดหน่อยนะถ่ายไปอวดพวกนั้นหน่อย
ใครเห็นคลิปเห็นภาพที่เรามาวันนี้
สุดนะ
สุดนะ
พวกนั้นพลาดแล้วพวกนั้นพลาดแล้ว
มีคนเสียดายอะจริง
ๆโอ้นัททิงอ่ะแกโอ้โหไม่น่าเลย
แปดสิบห้าชั้นใช่ไหม
เลยไม่มีอะไร
ภารกิจวันนี้ครับเสร็จสิ้นครับเราก็ได้มีโอกาสได้รับอนุญาตจากพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับมาที่ อันนี้เขาเรียกว่าเขาสวรรค์ใช่ไหมครับ ผาสวรรค์ใช่ไหม เป็น เป็นฐานสามนะครับสวนพึ่ง อ่าบ้านบ่อหวีอำเภอสวนพึ่งดิตรงนี้มันไม่ใช่บ้านบ่อหวีนะเนาะ จังหวัดราชบุรีครับสวยมากครับสวยมากจริง หายเหนื่อยครับ สุดยอด ว้าว ทีมงานบูรพาออฟโรดนะจีครับ สู้นะจีนะครับ โอ้โหโคตรหล่อโคตรหล่อ สวยงามครับเป็นไงครับ feel ร้อยล้าน พรุ่งนี้มีทะเลหมอกนะครับทะเลหมอกจะมีที่นี่ทุกเช้านะครับ นะปกติแล้ว เขาไม่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นมานะครับแต่นี่ก็มาด้วยภารกิจครับผม ข้างล่างครับจะเป็น พี่น้อง ฝั่งประเทศเมียนมานะครับนะเป็นชาวกะเหรี่ยงนะครับนะที่อยู่ข้างล่างนู้นนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากครับ หายเหนื่อยครับ สุดยอดบูรพาออฟโรดครับบูรพาไม่มีลาก่อนครับ พบกันใหม่ทริปหน้ากับบูรพาออฟโรดครับผม